อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยนะคะพี่กับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทเอ้ยสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ สนใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ เอ่อเต่าเงินล้านหลวงปู่หลิวนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่นะ มาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ เต่าเงินล้านหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะคะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญ เอ่อเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะพี่ มาในเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมใช้มีร่องรอยเอ่อการล้าวการลานของเลี่ยมนะคะพี่นะเป็นการเอ่อนี่ค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะพี่เป็นเลี่ยมปิดด้านหลังนะคะพี่คะ อ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่นี่ค่ะมีเส้นเกษานะคะพี่จ๋าปู่ทิมเก่าๆค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่ทิมหมายเลขที่สามค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ปิดตาปู่ทิมแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ อ่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะพี่สี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาลงรักหลังยันนะพี่นะองค์นี้ด้านหลังมีลายยันค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักนะคะพี่ ด้านหลังมีลายยันเก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองนะคะพี่พี่ เหรียญห่วงเชื่อมครูบาศรีวิชัยค่ะสองสี่แปดสองค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่สองสี่แปดสองแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นพระวัดปากน้ำค่ะพี่ พระวัดปากน้ำนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ นี่เป็นด้านหลังค่ะยันยันหลังชัดสวยเลยค่ะ เก่าสวยนะคะพระวัดปากน้ำสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่สามเหลี่ยมนะคะพี่รูปสามเหลี่ยมค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สมาธิสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เนื้อผงพิมพ์สมาธิสามเหลี่ยมค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะ หมายเลขที่แปดค่ะแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ขุนแผนนะคะพี่ขาหลวงพ่อทองค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา ขุนแผนหลวงพ่อทองค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบนะคะพี่สิบเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาพิมพ์ไก่ค่ะพี่ขี่ไก่หางพวงนะคะพี่ พระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่เนื้อดินพิมพ์พ่อปานด้านบนมีร่องรอยอุดผงนะคะ เก่าสวยแบบนี้แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะคะพี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะพี่ เป็นพระวัดรังสีนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระวัดรังสีค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นพระวัดรังสีเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ สิบสามเป็นวัดรังสีเช่นกันนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่พระวัดรังสีค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระวัดรังสีสามร้อยบาทค่ะอ่ะสิบสี่นะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินวัดลิงขบค่ะพี่ พระเนื้อดินวัดลิงขบหมายเลขสิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อหมายเลขที่สิบ สิบห้าค่ะพี่จ๋า สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่หลวงพ่อเปิ่นด้านหลังเป็นหน้าเสือนะคะพี่ขามาในเลี่ยมสภาพนี้ผ่านการใช้งานค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่เป็นเหรียญกลมพร้อมเลี่ยมเก่าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ เก่าสวยไปเลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่สิบหกค่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ค่ะพระอธิการเปิ่นแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะเหรียญเสเอ่อเสมาพ่อเปิ่นนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่พี่หมายเลขที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงค่ะพี่ขาหลวงปู่บุญนะคะพี่ เนื้อผงหลวงปู่บุญมีร่องรอยการลงรักเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ พระเนื้อผงหลวงปู่บุญหลังจานค่ะลักย่นย่นเก่าๆนะคะ อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าๆนะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่เป็นหมายเลขที่สิบแปดค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นพระวัดปากน้ำมาในเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋า พระวัดปากน้ำพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เป็นการเลี่ยมใช้งานเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ ยันหลังชัดสวยประมาณนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะ อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่ยี่สิบเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญอาจารย์ฟ้อนดีสว่างค่ะปีสองสี่เก้าศูนย์นะคะพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่จ๋าเหรียญอาจารย์ฟ้อนค่ะพี่ อาจารย์ฟ้อนดีสว่างนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเป็นปีสองสี่เก้าศูนย์ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ใต้ฐานเก่าๆนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่จ๋า เป็นพระกิ่งบรมไตรเนื้อนวะนะคะพี่ พระกิ่งบรมไตรนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งเก่าๆเนื้อนวะค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขาเขียนว่าบรมไตรนะคะพี่ พระกิ่งบรมไตรค่ะพี่จ๋าเนื้อนวะนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะพี่เป็นพระกรุเนื้อดินค่ะ กุเก่าๆนะคะ นี่เป็นพระกรุเนื้อดินค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อต่วนนะคะพี่คะหลวงพ่อต่วนค่ะพี่วัดระหารจังหวัดนนทบุรีนะคะพี่คะด้านหลังมีร่องรอยอักขระรายยันลายจานแบบนี้ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อต่วนค่ะพี่ พ่อต่วน วัดระหารจังหวัดนนทบุรีนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ เสมาหลวงพ่อพรหมวัดเอ่อด้านหลังเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะพี่พระนารายณ์นะคะพี่ขา เหรียญเสมาพ่อพรหมหลังพระนารายณ์ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่พ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นมีดหมอค่ะพี่จ๋ามีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะพี่ มีดหมอเก่าสวยหลวงพ่อกวยสามร้อยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะมีดหมอหลวงพ่อกวยสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทไปเลยค่ะนี่เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่อ่ะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะอ่ะหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ศิลานะคะพี่ พระเนื้อผงหลวงปู่ศิลาค่ะพี่จ๋าเป็นผงสีขาวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังเขียนว่าดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะพี่วัดโพสีสะอาดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ขาเป็นพระผงปู่ศิลาเช่นกันค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นผงสีน้ำตาลนะคะพี่ค่ะออกน้ำตาลน้ำตาลมีรอยจุดๆดำๆติดนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าวัดโพสีสะอาดดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าค่ะพี่พิมพ์ฐานแซมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่เอ่อสามสิบเอ็ดค่ะ เป็นสมเด็จเก่ามีร่องรอยการปิดทองลงรักดำๆแบบนี้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะสามสิบสองค่ะพี่ สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆนะคะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสองค่ะ ด้านหลังมีเป็นรูตรงนี้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบสามค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสามค่ะ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะเป็นพระโคนสมอเนื้อดินค่ะ พระโคนสมอเนื้อดินนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสี่ค่ะสามสิบห้านะคะพี่เป็นพระลีลาถ้ำหีบนะคะพี่คะพระลีลาถ้ำหีบค่ะพี่ เป็นเนื้อดินเก่าๆนะคะ พระลีลาถ้ำหีบค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าลีลาถ้ำหีบเนื้อดินค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินพิมพ์พระพุทธค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่นี่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะพี่อ่ะถูกใจสนใจยังไงสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขาอ่ะยังไงก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ